มาเก็บดอกนี้ต่อค่ะ นี่ค่ะที่แฟนพี่ไรเจอไว้เมื่อกี้ อือ โหขายังแน่นอยู่เดี๋ยวพี่ไรจะเก็บไปตัดขา แล้วก็ตรงนี้อีกพูนนึง ดูค่ะ พูนขึ้นมาสูงมากเลย นี่แต่เห็ดยังอ่อนอยู่ ดอกใหญ่มาก โอ้ขาใหญ่มากเลยดูค่ะ อุ้ย ไปกองรวมกันตัดขาค่ะ ดูมีแต่ดอกใหญ่ๆ ตรงนั้นอีกกองนึง ตรงนี้ใช่ไหมเห็นพูนๆมานิดนึง อู้ใช่แล้วแต่ดอกเล็ก นี่ค่ะดอกตูม ดูดอกนี้ค่ะ พี่ไรเดินไปเดินมาแถวนี้ไม่เห็น นะคะพี่ไรเก็บเห็ดกองไว้ตรงนั้น เดินไปเดินมาตั้งหลายรอบเพิ่งมาเจอ นี่ดอกตูมเลยค่ะ ได้ดอกตูมมาสองดอก บางทีมันพูนขึ้นมานิดเดียวมองยากมาก เห็นยากมาก ตรงนี้ด้วยค่ะมันพูน นี่ดอกตูม นี่ด้วยอยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะ ได้ตรงนี้มาสองดอก แฟนพี่ลายเอาไป เอาไปเก็บไว้ที่รถแล้วค่ะสองถัง นี่ตรงนี้อีกดอกนึง
Ooh, one more right here.
โห ตรงนี้ด้วย นี่ค่ะ ดอกตูมในแถวนี้อันนี้ใช่หรือเปล่าพูนมานิดนึง นี่ใช่แล้ว นี่ค่ะ ได้มาอีกสองดอกเดียวเอาไปรวมกันแล้วค่อยตัดขาทีเดียวค่ะ โอเค ตอนนี้จะให้แฟนพี่ไรเป็นคนถอนค่ะ เราจะถ่าย โอเคถอนแล้วก็ใส่ไว้ในถังเดี๋ยวค่อยไปตัดขาทีเดียว
Oh,
นี่ ตรงนี้ คุณพูนิดนึงเกือบจะไม่เห็น
Yeah.
Come on. ตรงนี้ด้วย ดอกตูมค่ะ โอเค มีอีกไหม โอ้ดูดอก ดูดอกนี้พูนขึ้นมาสูงมากเลย แต่ว่าส่วนมากพูนขึ้นมาแบบนี้มันจะไม่ค่อยดีแล้วค่ะแก่แล้วแต่ว่ามาดูกัน Let me see, let me check.
No, it's still good. Still good.
Oh, no good.
Not good?
โอ้ ขาแน่นอยู่เอาไปก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวตัดขาดูว่าใช้ได้หรือเปล่า โอเค แฟนพี่ได้บอกเขาเจอไว้เมื่อกี้เยอะมากเลยไม่รู้อยู่ไหนอยู่ไหนแล้วตอนเนี้ย นี่ค่ะเจอตรงนี้โอ้ ตรงนี้ดอกนึง เลยไปเห็นข้างหน้านู่นไม่ได้เห็นตรงนี้ ไหนดูสิ โอ้ใช้ได้อยู่ ขาแน่นอยู่เดี๋ยวเอาไปตัด โอเค นี่ค่ะ ดอกที่แฟนที่เราเจอไว้เมื่อกี้ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่าโอ้น่าจะใช้ได้ดูค่ะ
It's still good.
นี่ ใช้ได้อยู่ ดอกอ่อนๆเลย เขาบอกว่าข้างบนมีอีก ที่เขาเจอไว้ค่ะ แบตเตอรี่พี่ไรใกล้จะหมดแล้วบางทีอาจจะไม่ได้ตัดขาให้เพื่อนได้ดู ถ่ายมาเยอะมากเลยค่ะวันนี้ถ่ายมาทั้งวัน แบตเตอรี่ใกล้จะหมดแล้ว นี่ค่ะที่เขาเจอไว้ ตอนแรกให้พี่ไรเป็นคนเก็บแล้วก็ตัดขา ตรงนี้ดอก แต่ตอนนี้แบตเตอรี่ใกล้หมดค่ะก็เลยต้องรีบรีบเก็บ ด้านนี้ด้วย โห
Big.
ดอกนี้แน่นมาก
Oh, this one ate already.
ดอกตูม It's okay.
Is it?
Yeah. Okay. มาด้านนี้ อันนี้ใช่ไหม
Oh, look at that.
เขาบอกมีอีก หาไม่เจอแล้วมั้ง <laughs> นี่ โห คือ พูนขึ้นมาเลย โอ้ ยังใช้ได้อยู่
Oh, big one. Look at that.
โห ขาใหญ่มาก ขาใหญ่จริงๆ เดี๋ยวไปตัดขาค่ะ
Must be another one.
เฮ้ย เนอะ
There's another one.
ไม่ใช่
Oh, okay.
นี่ <laughs> ตรงนี้อีกดอกนึง นี่ดอกตูม ไปดูแฟนพี่ไรเขาบอกว่าเจอดอกนึงใหญ่มาก โห โอ้ยังใหม่อยู่
Big.
ยังใหม่อยู่ยังใช้ได้อยู่ นั่นขาใหญ่ มาก
That's good.
โอเค ดูค่ะ ไม่กี่ดอกก็เต็มถังแล้ว ด้านนู้นใช่ไหม หรือแถวนี้มีอีกหลายดอกเลยค่ะ แต่เดี๋ยวต้องเลือกเอา อย่างดอกนี้น่าจะเสียแล้ว มาดูดอกนี้กัน โอ้ ดอกนี้แน่นอยู่ นี่ค่ะ ดอกนี้ยังแน่น มาดูดอกนี้ค่ะ พูนขึ้นมาข้างบนสูงมาก โห ดูค่ะ ขายาวมาก ใหญ่มากค่ะ แต่ว่าเสียแล้ว ดูดอกนี้ ดอกตูมค่ะ ดอกนี้ โอ้ ดอกนี้ก็เสีย ตรงนี้อีกดอกนึงใหญ่มาก ยังแน่นอยู่ค่ะ มาดูกันว่ายังใช้ได้อยู่ไหม โห แน่นมาก นี่ โอ้ น่าจะใช้ได้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะปาดขาเอา นี่ใช้ได้ค่ะ ขายังแน่นมาก นี่ได้มาแล้วอีกดอกนึง ดอกใหญ่มากเลย นี่ค่ะ เจอตรงนี้อีกสองดอก นี่ ดอกตูมอยู่ค่ะ ดูว่าดอกนี้ใช้ได้ไหมดอกใหญ่ โอ้ ต้องปาดเอาค่ะ ดอกใหญ่ ใบมันเสียแล้ว นี่ค่ะ มาดูขากันว่าใช้ได้หรือเปล่าขา ขายังดีอยู่ค่ะ เว้ย ปาดข้างในมาขาวจั๊วะเลย นี่ค่ะ แค่นี้พอเดี๋ยวกลับไปล้าง เจอตรงนี้อีกค่ะ พูนๆ มาเปิดดูกัน นี่ โอ้โห นี่ค่ะ โห ยังสวยอยู่ ตอนนี้พี่ไรก็เก็บมากองรวมกันแล้ว เดี๋ยวจะตัดขากันค่ะ ดูค่ะเยอะเลย ส่วนมากจะเป็นดอกบานแล้วค่ะ เมื่อกี้แฟนพี่ไรเอาไปเก็บที่รถถังหนึ่งที่ยังไม่ได้ตัดขา แฟนพี่ไรเขาไม่รู้ เห็นถังเต็มเขาก็เลยไปเก็บไว้ที่รถ ตอนนี้มาตัดขากันค่ะ ตอนนี้แบตแบตเตอรี่ก็ใกล้จะหมดแล้ว ถ้าเกิดว่า แบตเตอรี่หมดก็ไม่ได้ถ่ายต่อ อาจจะตัดไม่เสร็จค่ะ แบตเตอรี่อาจจะหมดก่อน ดอกนี้อ่อนมากเลย ดูค่ะ ขาใหญ่มาก ขาแน่นมากเลยค่ะ กรอบมากเลย ปีหน้าจะจำไว้ว่าแถวนี้มีเห็ด จะได้มาแต่เนิ่นๆ โอ้ อันนี้ขาเน่า ดอกนี้เสียแล้วค่ะ ปีนี้มาเจอช้าไปหน่อย เห็ดเสียเยอะมาก ปีหน้าจะมาเช็คเนิ่นๆเลยค่ะ แต่ก็ได้ดอกตูมมาเยอะเหมือนกัน นี่ค่ะ อันนี้ดอกตูม วันนี้พี่ไรกับแฟนพี่ไรมากันสองคน พี่สาวกับพี่เขยเขาไม่ว่าง ลูกชายเขามาเยี่ยม ลูกชายเขามาเที่ยวหา ลูกลูกหลานเขามาเที่ยวหา โอ้ย ดอกตูมเป็นแมง บานมากเลยดอกนี้ โอ้แต่ก็ยังดีอยู่ค่ะ ดู ขายังไม่เสีย ดอกใหญ่มากเลย แปรงเล็กไปค่ะ ปัดไม่ ปัดไม่ทันใจ ต้องใช้มือเคาะเอา ใช้มือปัดเอา ดอกดอกนี้ต้อง ปาดเอาค่ะ ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่า โอ้ยเสียแล้ว นี่ต้องเก็บเอาไว้ให้ ให้สัตว์กิน ดูดอกนี้ค่ะ ดอกตูมสวยมากเลยแต่แฟนพี่ไรทำคอหักนี่ค่ะ ทำคอหักตอนเทออกจากถังเมื่อกี้ค่ะ นี่ดอกนี้ก็ใช้ได้ ดอกตูมบางทีเอ้ย ดอกบานบางที ก็ไม่เน่านะคะบางทีก็ไม่เป็นแมง ตอนนี้เริ่มค่ำแล้วค่ะยุงเริ่มมาอีกแล้ว ดอกนี้บานเกินค่ะเดี๋ยวพี่ไรจะปาดดูว่าเป็นแมงไหม นี่ค่ะเป็นแมงแล้ว ตัดเอาแต่ขา นี่ค่ะขาดีอยู่ ขาใช้ได้อยู่ ดอกตูมแน่นมาก ดูเต็มถังแล้วค่ะ เต็มถังแล้ว เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเอาถังนั้นมา เดี๋ยวเลื่อนมาตัดตรงนี้ โอ้ดอกนี้ดอกใหญ่มาก จะลองปาดดูว่าขาขาใช้ได้ไหม ใบน่าจะเสียแล้วค่ะ นี่ขายังขายังดีอยู่ เฮ้ย ใบก็ไม่เสีย เอาใบไปด้วย ปาดเอารังผึ้งออกที่บ้าน โอ้โห ดอกนี้ แน่นมากเลย หนักมาก นี่ดอกนี้ก็ไม่เสีย มีเพื่อนๆบางคนบอกอยากมาเก็บ เห็ดผึ้งกับพี่ไลมากเลย แล้วก็อยากให้มาค่ะ ถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆก็จะพามาด้วย ดูค่ะ สวยมากเลยดอกนี้ ตอนนี้ก็เหลือไม่กี่ดอกแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่ไลขอตัวไปตัดให้เสร็จก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ